สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ล่าสุดในส่วนของแพรวพราวครับพี่น้อง แล้วก็ทีมงานเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ได้เร่งในส่วนของขนของออกจากพื้นที่เลิงนกทาครับทุกท่านนะครับ แล้วก็มีภาพบางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับ ในส่วนของการขนของครั้งสุดท้ายนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ ในส่วนของเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็ลงไว้แคปชั่นแบบซี้บอกว่า ลาแล้วเลิงนกทา อยู่ฟรีมาตั้งแต่ต้น ได้เวลาเซโลงัง แล้วก็ลงมาแบบซี้นะครับ แล้วอีกโพสต์หนึ่งครับ เพจสบายดีแซ่บคือกันครับ เพิ่นโพสต์เพิ่มอีกว่า ลาแล้วเลิงนกทา ทีมงานแพรวพราว โพสต์กำลังเก็บของ คาดว่าสถานีต่อไปท่าพระขอนแก่น ป๊าด พี่น้องนะครับ ประเด็นบ่อยู่หม่องนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ FC นะครับ ทุกท่านนะครับ เพิ่นก็บางคนก็ถึงขั้นเศร้าใจนะครับ เพราะว่าเห็นภาพเก่าๆ นึกถึงอดีตที่เคยอยู่ แล้วก็ที่เคยมีความสุขรุ่งเรืองประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็ลั่นไปถึงบอสบิ๊กนะครับ บอกว่า โอ้ย นึกถึงตอนนั้นเนาะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าก่อนจะมีบ้านหลังนี้มีที่นี่ ทุกอย่างมีความสุขมากก่อนหน้านั้น อีกคนหนึ่งก็บอกว่า นึกถึงบิ๊กขึ้นมาทันทีเลย หลังจากก่อนหน้านี้กำลังไปได้ดี ทั้งสองคนมีความสุข FC ก็สนับสนุนเยอะมากนะครับ ก็คือว่าย้อนกลับไปที่ช่วงโควิดประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ย คนเบิ่งเนี่ย คนเข้าไปเนี่ย 2-3 หมื่นคนครับพี่น้องนะครับ ป๊าด นั่นแหละครับพี่น้อง หลายคนหลายท่านนะครับ ก็ใจหายในส่วนของฝั่งของแพรวพราวครับทุกท่านนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพจสบายดีแซ่บนะครับ FC เพิ่นก็เข้าไปคอมเมนต์คือกันครับ บางคนก็บอกว่า ฟ้าวๆย้ายออกแหน่เด้อนะครับ บางท่านก็บอกแบบซี้ครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย เห็นแล้วก็ลางเทื่อก็สงสาร ลางเทื่อก็บ่สงสารนะครับ บางคนก็บอกว่า มันถืกแล้วล่ะ ย้ายไปขอนแก่นโลด ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางท่านก็ เอ้า คือไปอยู่ใกล้กันแท้ ประมาณนี้ครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่าคนจ่ายค่าไฟคงสบายขึ้นมาหน่อย เดือนละเป็นหมื่นค่าไฟ ป๊าด ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่า เก็บกวาดให้ก็ดี อยู่ฟรีมานานแล้ว แล้วก็หัวเราะนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็บอกว่าออกไปตั้งแต่ทีแรกก็จบ ป๊าด ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าบอสพลังบวกจกตาให้ลูกน้องมีความหวัง ไปอยู่ที่ใหม่อย่าทำแบบนี้อีกนะ ป๊าด แล้วก็อีกคนหนึ่งบอกว่า มีกลุ่มปิดบ่จ้า ป๊าด แล้วก็หัวเราะนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอายไหม ป๊าด อันนี้ FC ทางฝั่งเพจสบายดีแซ่บครับพี่น้องนะครับ แต่ว่า FC ทางฝั่งของแพรวพราวเนี่ยก็ให้กำลังใจในส่วนของแพรวพราวนะครับ สู้ๆ เด้อ เริ่มต้นใหม่ประมาณนี้ครับ แล้วก็บางคนก็บอกว่าสร้างใหม่เอาใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมเด้อ อยู่ขอนแก่นนั่น ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอาลองเบิ่งครับว่าจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับ ลองติดตามกันเบิ่งนะครับ ทุกท่านนะครับ หนุ่มอ๋องเลยข่าวสารด่วนๆ มาฝากพี่ฝากน้องเพิ่มอีก ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ